สวัสดีครับ ผมโปรโอเล่นวพลสรศักดิ์ วันนี้นะครับเราจะมาดู Big Change อีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ ผู้เรียนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ โดยรูปทางด้านซ้ายนะครับ เป็นการ Rebuild นะครับ หรือว่าเป็นการ เรียกว่า Make Over ก็ได้นะครับ คือการ ปรับเปลี่ยนนะครับ ในครั้งที่ห้านั่นเองนะครับ เราจะมาดูรูปด้านขวาก่อนนะครับ ในส่วนของ ก่อนเรียนนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับผู้เรียนนะครับมี การยืนนะครับที่ มุมขาและมุมลำตัวไม่สัมพันธ์กันนะครับ เนื่องจากผู้เรียนนะครับมีในส่วนของ ช่วงล่างนะครับ เรียกว่าตั้งแต่สะโพกเนี่ยนะครับ ถึงเท้าเนี่ยนะครับ ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ กว่าลำตัวนะครับทำให้ถ้าเราย่อมากเกินไปนะครับ ก็จะเป็นแบบรูปด้านขวาแบบนี้ครับ ซึ่งจะทำให้มุม angle ของเราเนี่ยนะครับ เป็นมุมที่ ไม่สามารถรักษาแนวในการเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่นะครับหลังปรับในรูปด้านซ้ายนะครับ ผมก็จะจัดนะครับมุม angle ให้เหมาะกับสภาพ ร่างกายนะครับ ให้เหมาะสมกับร่างกายแต่ละแบบของผู้เรียนนั่นเองนะครับ ก็สังเกตว่านะครับผู้เรียนมีสามารถที่จะพับนะครับ แนวลำตัวแนวขาเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีแรง เรียกว่าแรง pressure นะครับ ที่ตรง แรงกดเนี่ยที่ตรงแถวหน้าขานะครับ แถว สะโพกนะครับได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปด้านขวาเนี่ยนะครับ แรงกดเนี่ยมันก็จะไม่มีเลยนะครับ มันก็จะ โหวงโหวงหายไปนะครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ ตีได้ไม่มีพลังนั่นเอง ครับทีนี้เรามาดูนะครับว่านอกจากในการ set up แล้วเนี่ยอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ ที่เป็น Big Change เลยนะครับ ผมจะลากเส้นเส้นหนึ่งนะครับ มาให้ดูนะครับ เป็น แนวในการเคลื่อนที่นะครับ ให้เห็นภาพกันก่อนนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ผู้เรียนในรูปด้านขวานะครับ ก่อนเรียนจะขึ้นนะครับ หัวไม้ มาอยู่ที่นะครับ ใต้เส้นนะครับ นะก็ทางด้านซ้ายนะครับ หลังปรับนะครับ ก็จะเริ่มขึ้นออกมาด้านนอกนะครับ แต่นะครับ สังเกตว่ามือก็ยังอยู่ในสล็อตนะครับ อันนี้นะครับ ข้อมือไม่มีการเซตนะครับ ไม่มีไม่มีพลังนะครับ แต่อันนี้นะครับ มีข้อมือมีการเซตแล้วนะครับ แล้วก็สามารถสร้างพลังนะครับ หัวไม้ไม่อยู่ใต้เส้นแล้วนะครับ ในตำแหน่งถัดไปนะครับ ขึ้นมานะครับ มุมนี้นะครับ สังเกตว่าเมื่อขึ้นมุมนี้แล้วเนี่ยหัวไหล่ยังเทิร์นไม่สุดเลยนะครับ แต่ดูรูปนี้ครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นลำตัวนะครับ ของผู้เรียนเนี่ยได้อย่างเต็มที่ นะครับ นี่ครับแต่นี้คือยัง ลำตัวยังหมุนมาไม่หมดเลยนะครับ และแนวไม้นะครับก็อยู่ในมุมที่เหมาะสมมากๆนะครับในการส่งพลัง แล้วก็นะครับในตำแหน่งต่อมานะครับขึ้นนะครับสังเกตได้ว่านะครับด้านขวาเนี่ยผู้เรียนเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวนะครับเนื่องจากไหล่หมุนไม่สุดนะครับและผู้เรียนนะครับเป็น คนที่มี wingspan นะครับ wingspan ก็คือแขนเนี่ย นะครับโดยวัดจาก ปลายนิ้วกลางนะครับ นะครับโดยเรายืนกลางแขนนะครับวัดจากปลายนิ้วกลางถึงปลายนิ้วกลางเนี่ยเป็นผู้เรียนท่านนี้เป็นผู้เรียนที่มี wingspan ที่ยาวนะครับ และถ้าเราขึ้นแบบนี้นะครับไม้ตกเนี่ย เกิดจากนะครับไหล่เราไม่หมุนนะครับก็จะทำให้แนวการตีของเราเนี่ยไม่มีพลังนะครับ และจะสังเกตว่านะครับซีกขวามีอาการยืดขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้ารูปด้านขวานะครับเห็นไหมครับผู้เรียนจะขึ้นสวิงได้ นะครับได้เหมาะสมแล้วก็ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แนวก็จะอยู่ในแนวที่เหมาะสม ทีนี้ดูผู้เรียนนะครับเมื่อขึ้นแบบนั้นนะครับไม้นะครับจากการโอเวอร์โดยการที่หมุนลำตัวไม่สุดแล้วแขนนะครับมี ขึ้นอาการขึ้นต่ำนะครับเวลาลงมาเห็นไหมครับจะถูกหักลงแบบนี้ในแนวที่ชันนะครับ ในแนวที่ชันลงแบบนี้นะครับ ผมจะวัดจากด้ามด้าม grip ลงมานะครับในแนวที่ชันแบบนี้นะครับ แต่ดูในรูปด้านซ้ายนะครับ แนวจะถูกนะครับ สะโพกจะหมุนไปก่อนนะครับ แล้วไม้จะถูก drop ลงนะครับเพื่อให้แนวไม้เนี่ยเข้า plane นะครับ ซึ่งการนี้เป็นการปรับครั้งที่ห้านะครับก็ ใน downswing เนี่ยก็ยังจะต้องปรับเพิ่มอีกนะครับแต่ว่า ในส่วนนี้เราจะเน้นในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับให้เหมาะสม นะครับแล้วก็จัดฟอร์มให้เหมาะสมก่อนแต่ดูนะครับช่วงล่างมีการเคลื่อนที่ได้ดีมาก ครับเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ turn ไปได้ดีมากนะครับ แบบนี้นะครับในขณะที่ไม้นะครับถูก drop ลงมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นรูปด้านขวานะครับ เห็นไหมครับ ไม้จะถูกเคลื่อนลงมาก่อนนะครับ สะโพกจะ turn น้อยมากนะครับแทบไม่ turn เลยนะครับแต่ไม้จะถูกทิ้งดิ่งลงมาแล้ว นะครับ จังหวะปะทะนะครับปึ้ง ครับไม้ลงมานะครับไม้ไม่อยู่ใต้ plane เลยนะครับ แต่ในรูปด้านซ้ายนะครับสังเกตว่าลงมาแล้วนะครับไม้ลอดใต้ plane ตรงนี้นะครับ และผู้เรียนก็จะมีอาการสองแบบครับคือลูกพุ่งไปทางขวานะครับแล้ว fade ออก แล้วก็ถ้าจะไม่ให้ขวานะครับก็จะตีค่อมฮุกลงมาเลยนะครับเนื่องจากแนวเป็นสวิงเป็นแนวที่ดันมากๆนะครับ ถ้าผู้เรียนนะครับจะ compensate ลูกนะครับชดเชยไม่ให้ลูกไปทางขวาได้ก็ต่อเมื่อนะครับแขนก็จะยิ่งชักนะครับเพื่อหลบ และแนวลูกแนวไม้ก็จะกลับมาตรงนะครับแนวหน้าไม้ก็จะ square เหมือนเดิมแขนซ้ายหลบก็คือแขนซ้ายจะชักเป็น chicken wing แบบนี้ฮะ เนี่ยครับแบบนี้ นะครับแต่ในรูปด้านซ้ายเนี่ยก็จะนะครับหายไปแล้วนะครับ แขนจะไม่กาง เหมือนรูป ด้านขวาแล้วนะครับแล้วก็จบสวิงได้เห็นไหมครับศอกจะคนละแบบเลยนะครับ อันนี้ศอกจะอยู่ในทรงที่ดีขึ้นอันนี้ศอกจะชี้กลางออกเพราะเนื่องจากการ เกิด chicken wing นั่นเองนะครับ นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงนะครับในการเรียนนะครับห้าครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรูปด้านหน้าต่อนะครับว่าแล้วด้านหน้าเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ มาถึงในส่วนของ Face On นะครับหรือว่ารูปด้านหน้านะครับจะสังเกตว่า ผู้เรียนนะครับการยืนเนี่ยทรงนี้ครับแตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปตอนที่นะครับที่จะเซตไม้ตีนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าผู้เรียนเนี่ยมีการเคลื่อนที่นะครับที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ อขอให้ดู position ให้ดีนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือ ในเรื่องของตำแหน่งลูกบอลนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตำแหน่งลูกบอลจะคนละคนละแบบกันเลยนะครับ ซึ่งส่งตำแหน่งบอลนะครับส่งผลมากนะครับต่อการตีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยดูอย่างละเอียดเลยนะครับว่าตำแหน่งควรจะวางตรงไหนนะครับจัด position ยังไงนะครับ ต่อมาครับเรื่อง grip นะครับนะครับสังเกตว่า ก่อนเรียนนะครับ grip มือซ้ายเนี่ยนะครับมีอาการนะครับ weak weak มากนะครับ weak ก็คือว่า จะจับเนี่ย ไม่มีพลังนะครับแล้วก็ไม่ firm ด้วยมือขวา strong มากนะครับเท่ากับมือซ้าย weak ขวา strong นะครับก็ทำงานไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็จับไม่ firm ด้วยคือจับหลวมๆ นะครับแต่ว่าหลังจากปรับนะครับดูครับ grip ก็จะ firm ขึ้นนะครับ แนวมุมลำตัวนะครับ ของผู้เรียนนะครับตอนนี้นะครับแกนมีอาการ reverse นะครับ แบบนี้นะครับ อ่านะครับแกนมีอาการ reverse คือกลับด้านนะครับซึ่งจริงๆแล้วแกนเนี่ยจะต้องเอียงนะครับหนีเป้าหมายเล็กน้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็แนวสะโพกนะครับของผู้เรียน นะครับก่อนเรียนเนี่ยมีอาการยุบนะครับสะโพกยุบคืออะไรนะครับสะโพกยุบก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นเนี่ยเครื่องหมายนะครับน้อยกว่าอย่างเงี้ยคือยุบเข้าไป นะครับอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับก็จะเป็นเนี่ยเครื่องหมาย กึ่งกึ่งมากกว่าเล็กน้อยนะครับคือมีการดันเข้าหาเป้าและแกนลำตัวก็จะเอียงนะครับสะโพกยุบเนี่ยก็จะทำให้ angle เนี่ยนะครับกลับด้านกันนะครับซึ่งจะทำให้แนวกระดูกสันหลังเราเนี่ยครับเรียงกันแบบผิดรูปนะครับ หลายท่านที่เป็นแบบนี้นะครับจะต้องระวังอาการบาดเจ็บให้ดีนะครับเพราะอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บ ได้ง่ายนะครับตรงบริเวณ สะโพกนะครับด้านหลังเนี่ยครับหรือว่าในตัวของ รอยต่อนะครับ ระหว่างลำตัวด้านบนกับ เอวของเราเนี่ยนะครับ ให้ดีนะครับ ก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ต่อมาครับก็คือมุมของ ก้านไม้นะครับ เนื่องจากบอลไปข้างหลังนะครับ มุมของก้านไม้อันเนี้ยมันนำหน้าโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เนื่องจากบอล position ผิด นะครับ อันนี้นะครับนำหน้าหน้าไม้นะครับ แต่ว่าบอล position ถูกนะครับ เป็นตัว Y เล็กนะครับ small y shape นะครับ ในรูปนี้นะครับ อาจจะดันเป็นตัว Y ที่ดันมือมากเกินไปนะครับ เพราะว่า ผมกำลังให้ผู้เรียนนะครับ ชดเชยก่อนนะครับ เพื่อให้ ไม่กลับมาเป็นแบบเดิมอีกนั่นเองนะครับ แต่การยืนการทรงตัวดีมากนะครับ balance ดีมาก ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าตอนขึ้นไม้เป็นแบบไหนนะครับ เมื่อกี้เราดูกันในด้านข้างไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูด้านหน้านะครับ take away นะครับ ตอนนี้นะครับผู้เรียนเนี่ย take away ด้วยอะไรครับ แขนอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนดูรูปด้านข้างนะครับ เนี่ยไหล่ยังชี้อยู่ตำแหน่งนี้อยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ มันไม่เกิดการหมุนนะครับ มันเกิดการมือยกขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ดูรูปด้านขวาด้านซ้ายนะครับ จะสังเกตว่าไหล่มีอาการ turn ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ มุมอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ริ้วเกลียวจะเกิดขึ้นนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ริ้วเกลียวเนี่ยจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ แต่สังเกตนี้ไหมครับ ริ้วเกลียวมันเกิดไม่ได้เพราะแกนมัน reverse ไงครับ แกนมันต้องชี้ตามรูปซ้ายแบบนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปขึ้นเห็นไหมครับ พอขึ้นปุ๊บมันมันไม่ได้หมุนนะครับทำให้เนี่ยแนวไหล่มันยังอยู่แนวนี้นะครับ แล้วก็มือต่ำนะครับ ไม้ตก นะครับ มือต่ำแล้วก็ทำให้ไม้ตกนั่นเองนะครับ และแนวนะครับ แกนก็จะเหมือนกระโถมไปข้างหน้านะครับ ที่จะตี อ่านี่ดูรูปด้านขวานะครับ ขึ้นเห็นไหมครับ แนวมือนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับ แล้วก็ริ้วเกลียวเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้คือพลังนะครับ พร้อมที่จะ ถ่ายพลังแล้วนะครับ ทีนี้พอขึ้นแบบด้านขวาลงจะเป็นแบบไหนครับ ดูนะครับ อะไรเคลื่อนก่อนครับ มือเคลื่อนลงมาเลยครับ ตีเห็นไหมครับ ฟาดลงมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ไม่มีแหลกเกิดขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีแหลกเกิดขึ้นแล้วนะครับ เป็นการ คลายแหลกออกมาโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วมือเคลื่อนก่อนครับ ดูรูปนี้ให้ดีครับ อะไรเคลื่อนก่อนนะครับ นะครับ เนี่ยขึ้นไปปุ๊บ อะไรเคลื่อนก่อนครับ มี นะครับ มีการช่วงล่างมี movement ลงมานะครับ แต่ว่านะครับแหลกก็ยังนะครับรักษาได้ ตำแหน่งมือตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมครับ มีแหลกเกิดขึ้น นะครับ มีแหลกเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตีเข้าลูกนะครับ แบบนี้ครับ สังเกตได้ว่านะครับ แขนจะไม่เกิด chicken wing แล้วนะครับ จะส่งแรงได้ดี นะครับ แต่ทางรูปด้านซ้ายดูครับ จะเกิดอะไรขึ้น ชักขึ้นใช่ไหมครับ นะครับ แขนไม่เหยียดแล้ว อันนี้งอนะครับ อันนี้งอนะครับ ครับแต่อันนี้เกิดเกิดการเหยียดขึ้นนะครับ เนื่องจากสวิงมันเร็วนิดนึงนะครับอาจจะดูไม่ทันนะครับเนี่ยนี่เกิดการเหยียดแล้วและดูช่วงล่างนะครับตรงนี้นะครับมีการยันแล้วก็มีกาฟอสขึ้นมานะครับตรงนี้ดูริ้วเกลียวของกางเกงนะครับจะมีการบิดเอวนะครับ แต่นี้นะครับเห็นไหมครับตัวมัน reverse ไปแล้วนะครับทำให้พลังมันไม่ไม่ส่งกลับ นะครับมันส่งกลับก็จริงนะครับแต่ว่ามันส่งกลับได้ไม่เต็มที่เพราะตัวมัน reverse กลับไปแล้วนะครับ นะมันจะพยายามส่งขึ้นปุ๊บมันส่งไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวต้านขึ้นมานะครับมันก็เลยกลายเป็นพลังมันก็กระจายหายไปนะครับ แล้วก็มีการพับใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นจบแต่นี่คือการเหยียดสุดเลยครับมีการส่ง นะครับตีแล้วส่ง นะครับขึ้นมาปุ๊บอ่า ข้างล่างเคลื่อนนะครับข้างบนยังคีบไว้อยู่นะครับตีได้น้อยเก็บแหลกได้มากขึ้นนะครับคลายน้อยลงนะครับตรงนี้ยังมีแหลกอยู่นะครับ มุมนี้ก็ยังมีแหลกอยู่เลยนะครับ นี่ครับมันมีแหลกอยู่เลยดีกว่ามุมเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นเส้นตรงไปแล้วนะครับ แล้วก็ตีขึ้นไปอันนี้แขนงออันนี้แขนเหยียดนะครับ จะเป็นคนละทรงกันแล้วนะครับแบบนี้แล้วก็ลำตัวหมุนอันนี้ลำตัวยังอยู่ที่เดิมเลยเหมือนบล็อกลำตัวไว้แล้วก็แขนตีแล้วก็หิ้วขึ้นไปนะครับแต่อันนี้คือลำตัว ด้านซ้ายเนี่ยลำตัวหมุนตลอดนะครับ turn ตลอดนะครับ เนี่ย turn ตลอดแขนก็ส่งไปตัวก็ turn นะครับเป็นเกลียว นะครับแล้วก็สามารถมายืนได้เท้าซ้ายเต็มที่อันนี้น้ำหนักมันยังอยู่เท้านี้อยู่เลยนะครับ นะครับน้ำหนักถ่ายมาหมดอันนี้ถ่ายมาหมดแล้วนะครับยืนตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือ Big Change อีกเคสหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านได้เป็นข้อสังเกตนะครับในการ ตี golf นะครับว่าเราควรจะต้องเรียนรู้นะครับพื้นฐานอย่างจริงจังเพื่อเราจะได้เล่น golf ได้ดีนะครับแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับแล้วก็รู้ว่าเราควรจะต้องปรับส่วนไหนนะครับการเล่น golf เนี่ยเราจะแก้มั่วๆไม่ได้นะครับมันจะต้อง แก้อย่างมีระบบนะครับแก้อย่างมีหลักการนะครับการที่เราแก้ไขเป็นครั้งๆเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เรากินยานะครับพอหายไปเนี่ยเสร็จปุ๊บเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของมันนะครับว่าเราเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับเราก็ต้องกินยาไปเรื่อยครับเมื่อไหร่ป่วยก็ต้องกินยาป่วยหนักก็ต้องหาหมอนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นกีฬา golf เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้นะครับว่า อาการที่เราป่วยเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเราต้องรู้สาเหตุแล้วก็ที่สำคัญคือมันง่ายกว่าการกินยาครับคือเราสามารถแก้เองได้ด้วยนะครับหากเรารู้ อย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็จริงจังซึ่งมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับทุกคนครับแม้แต่ เด็กๆเยาวชนนะครับหรือว่า ผู้ที่อายุมากแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับสามารถเรียนรู้ได้แน่นอนนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องของ golf มันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างอย่างที่ทุกคนอาจจะเข้าใจไปเองนะครับหรือเข้าใจผิดนะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า เป็นหนึ่งเคสนะที่มีการเปลี่ยนแปลงครับจากการเรียนเพียงแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับก็เห็นภาพกันแล้วนะครับก็สามารถตีได้ได้ดีนะครับได้อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ วงสวิงออกมาเริ่มเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น นะครับแต่วันนี้ผมโปรโอเล่นพลสรศักดิ์นะครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับให้ ได้เข้าใจในเรื่องนี้นะครับหากทุกท่านมีคำถามเนี่ยก็สามารถ inbox นะครับสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามทาง Line @ นะครับ แอท olegolfcoach หรือว่าจะ สอบถามทาง YouTube ก็ได้นะครับคอมเมนต์ลงใน ข้างล่างคอมเมนต์นะครับก็จะมีทีมงานคอยดูนะครับแล้วก็คอย ให้ข้อมูลทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ว่าลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านเล่นกอล์ฟอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับสวัสดีครับ